สวัสดีครับ ผมจะขอแนะนำวิธีการ ใช้งานเมาส์นะครับ เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดไร้สายนะครับ มาใช้งานกับ โทรศัพท์มือถือนะครับ โดยวิธีการเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องมีเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวตัวนี้นี่นะครับ มันคือ OTG USB นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมได้มาในราคาก็อ่าเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ผมซื้อมาหนึ่งร้อยบาท นะครับ แกะมาก่อนนะ มันจะมีสองหัวก็คือนะครับ หัวแรกก็คือเป็น micro USB ครับตัวนี้นะครับ เอาไว้เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัว ยู เอส บี นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็เอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ที่หัวเป็นชนิด USB นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวรับส่งสัญญาณเจ้าคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ ตัวนี้ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับเจ้าตัว OTG ก่อน อ่า เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยเอาเจ้าหัวที่เป็น micro USB นะครับ เสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ กันนะ โอเค จึ๊บ อ่า เรียบร้อยละ เสียบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เมาส์ดูเลยแล้วกัน เอาคีย์บอร์ดไว้ตรงนี้ก่อน ครับ อ่า อ่า นี่ฮะ อ่า สังเกตเห็นไหมครับว่าจะมี pointer เมาส์นะครับ ขึ้นอยู่บนหน้าจอ เหมือนกับเราใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ผมใช้ อ่า นี่ฮะ ใช้ลูกกลิ้งตรง ตรงเมาส์นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกันเลย นะครับ นี่โอเคมากเลยนะครับ อันนี้ ก็สะดวกดีนะครับ ก็คลิกได้นะครับ คลิกกับผมกดคลิกดู คลิกซ้าย ทำไมไม่ไป อ๋อ ต้องกดไปที่ Desktop Version ก่อน โอเค แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ อันนี้ผมเข้าเล่นเว็บพันทิปอยู่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เลื่อนนะ เลื่อน scroll bar ที่ตัวเมาส์ได้เลยนะครับ เหมือนกับใช้บนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เหมือนกันเลย นะครับ ถ้าจะถ่ายรูปนะครับ กล้องก็ใช้เมาส์ขยับไปที่กล้องถ่ายรูปก็ได้ จริงๆก็คือมันใช้คลิกทุกทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอมันคลิกได้ทั้งหมดนะฮะจะถ่ายรูปก็กด ก็เป็นการถ่ายนิดถ่ายวิดีโอก็คลิกไปที่ตัวรูปวิดีโอ นะครับ ทุกปุ่มทุกลิงก์ที่อยู่บนหน้าจอก็ ใช้เมาส์จิ้มแทนนิ้วเราเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะใช้เจ้าคีย์บอร์ดมั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะมันด้านล่างสุด ครับ ที่ด้านล่างสุดเนี่ยมันจะมีกล่องเขียนข้อความอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น เอ่อไอ้นี่คีย์บอร์ดแม่นๆนะ แต่ของจริงๆใช้เป็นแป้นพิมพ์ธรรมดาก็ได้ของ Samsung โอเคนี่ โอเค อ่า test โอเค ทดสอบ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน T E S T อ่ะนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้คีย์บอร์ดนะ เดี๋ยว เอาคีย์บอร์ดมาเลยเลยก่อนอึ๊บ โอเค นี่ผมจะพิมพ์โดยใช้คีย์บอร์ดนี่ลองหน่อย อ่า จะเห็นไหมเอ่ย โอเค มันจะได้แล้ว ผมใช้คีย์บอร์ดพิมพ์มั่ง เอาคีย์บอร์ดไปก่อนเกะกะ พิมพ์นะครับ Hello นี่ นี่ครับ อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ด ในการเขียนข้อความลงไปนะครับ แต่ทีนี้เวลาเปลี่ยนภาษาเนี่ย ผมยัง ยังหาปุ่มที่ใช้สำหรับเปลี่ยนภาษาไม่เจอนะครับ ก็ใช้วิธีอย่างนี้ไปก่อนครับ นิ้วจิ้มนะครับ แล้วก็ ปัดเปลี่ยนภาษาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์เลยเนี่ย สวัสดีครับ อย่างนี้ได้เลย นี่ครับ ก็สวัสดีครับ ทดสอบ พิมพ์จากคีย์บอร์ด ไร้สายโดย ใช้ ภาษาอังกฤษก็ต้องปัดใหม่ เขา OTG USB นี่ ครับ ใช้ภาษาไทยก็ปัดใหม่ ถ้าใครรู้วิธีการก็รบกวนบอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าจะใช้คีย์บอร์ดในการเปลี่ยนภาษาเนี่ยต้องต้องไปเซตอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคเลยนะครับ ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดไร้สายกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ทีนี้มันก็จะสะดวกขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อคีย์บอร์ดที่มันเป็นบลูทูธ โดยเฉพาะมานะครับ ก็เอาคีย์บอร์ดเนี่ยตามบ้านๆเงี้ยนะคีย์บอร์ดไร้สายที่เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็แล้วก็เมาส์เนี่ยมันก็ เอามาใช้กับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เวลาพิมพ์ก็ไวดีนะครับ ทีนี้เจ้าตัว OTG ตัวนี้จริงๆแล้วมันใช้กับอย่างอื่นได้อีกนะครับ ผมเคยใช้กับเจ้าตัว ไมโครโฟน ไมโครโฟนที่เป็นแบบ USB นะครับ เสียบปุ๊บแล้วก็ใช้อัดได้เลยนะครับ แต่ว่าที่ผมเคยใช้อัดเนี่ยมันอัดได้ ในโหมดอัดเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโหมดของถ่ายวิดีโอเงี้ย เสียงมันไม่เข้าผ่านไมค์ครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมมันมันถึงไม่เข้าผ่านไมโครโฟน ที่เสียบผ่านเจ้าตัว OTG ตัวนี้นะ มันดันไปใช้ไมค์ไมค์ในเครื่องโทรศัพท์ของมันเองนะครับ มันเสียบกับเจ้าตัวแฟลชไดรฟ์ก็ได้ครับตัวนี้ เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบก็จะเห็นไปเลย เห็นเป็นว่าในแฟลชไดรฟ์นั้นมีไฟล์อะไรอยู่บ้าง เสียบกับเจ้าตัว ฮาร์ดดิสก์ external ก็ก็เสียบได้เหมือนกัน ครับเหมือนกับแฟลชไดรฟ์เลยเสียบปุ๊บเห็นเลยว่าในฮาร์ดดิสก์ external เนี่ยมันมีไฟล์อะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ ลองลองเอาไปเสียบกันดูก็ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้เมาส์คีย์บอร์ดผ่านเจ้าตัว OTG USB ตัวนี้นะครับ ใช้กับโทรศัพท์ได้สะดวกดีนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไป หามาลองเล่นกันดูได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ